อนนี้
ยาย อู้ย ตกใจเบิด อย่ามาหาจาดกันแหม หัวใจสิวาย
บ่ถืกค้อนข่อยกะบุญละตั๊ว
ยาย
เจ้าบอกข่อยว่า 3-4 ทุ่มแม่นบ่ สิกลับมาน่ะ
โอ้ยเนาะ หู เจ้าก็ได้
นี่มันตี 5 ละ เฮ็ดหยังอยู่เหรอ
โอ้ยเนาะ ข้าเถียงกับบักเป่าอยู่ ห่วย
มันแม่นบ่เถียงกันนั่น เรื่องอีหยังคือสิโดนปานนี้
โอ้ย มันก็บอกว่าเมียมันนั่นงามกว่าเจ้า
โธ่ มันเว้าปานนั้นติ
เออ ปานนั้นแล้ว
ข่อยบ่ยอมเด้อ
ข่อยก็มาสิยอมเนาะ เถียงใจขาดคือกันแหละ
เจ้าเถียงนั่นชนะบ่ล่ะ
เอาไว้มื้อแลงนี่ข่อยสิได้กลับไปเถียงกับมันใหม่อยู่
เจ้าเถียงให้ชนะมันเด้อ ไอ้เสียงเด้อ
เออ มันเอาสมองส่วนใดมันคิดวะ คือว่าเมียมันงามกว่าเมียข่อยเหรอ มานั่นคำแท้น้อเหรอ มื้อแลงนี่มึงเตรียมโตเมาโลดบักลุย
ฮะ ว่าหยังก่อวังหัน
อุ้ย เมียกูงามกว่าเมียสู
เนาะอ้าย
ว้า
หยังเป่า
เบิกเงินเนี่ย
เอา เบิกเงินหยังอีก ให้ไปแล้วบ่แม่นบ่
เอ้า ให้ตอนใด เงินค่าเฮ็ดงานแหม
โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อนี่มึงก็ได้ เป็นมื้อเป็นเว็นมากินแต่เหล้าเมาแต่ยา โอ้ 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 กูยอมมึงละล่ะ กินได้กินดี กินเหล้าคู่มื้อคู่เว็นปานนี่ มึงสิเก็บเงินอยู่อยู่บ่
ว้า เว้าบาปบ่แท้ มันก็อยู่อยู่เด้ล่ะ
เคยฟังบ่คำผู้เฒ่าเพิ่นสอนนั่น เงินคำกำแก้ว เก็บหอมรอมริบ เคยฟังบ่ เพิ่นสอนลูกสอนหลานนั่น
<laughs> ฟังอยู่ครับ ข้อยก็ปฏิบัติตามอยู่นี่เด้
เอา ปฏิบัติตามจั่งใดเดี๋ยวนี้
นี่เด้ ขวดแก้วตัวนี้คามืออยู่นี่ เงินคำทันได้หา แต่ว่ากำแก้วนี่กำไว้ก่อนละ
เออ แม่นความมึงเด้เนาะ เงินคำกำแก้ว
เออ คันเจ้าเอาเงินมาให้ข้อยเบิกมื้อนี้ ข้อยก็มีสองอย่างครบเลยเด้
พ้อกันอีกแล้ว ไปไสน้อครับผู้สาว
สิไปขุดจิโปม
เอา ขุดทางใดครับ
อยู่นานี่ล่ะจ้า
โอ้ย ขุดจิโปมมันไปไกล แต่คันอยากได้ใจนี่ มาขุดอยู่นี่เด้อครับ
ขุดอยู่ไสล่ะนั่น
นี่ นี่ อยู่นี่ แต่ว่าคันมาขุดแล้วนี่ ออกไปบ่ได้เด้อครับ
ฟ้าวฟ้าวไปกันเด้อ สิบ่ทันเขา
ครับ อ้าว พ้อกันอีกแล้ว ผู้สาวครับ มื้อนี้เฮาพ้อกันสี่เทื่อแล้วเด้ นี่บ่สิคือจั่งคำผู้เฒ่าโบราณเขาว่าพรหมลิขิตนะ
กะยังว่ากูมาแต่ขุดจิโปม พรหมลิขิตแม่งหยังอีก เฮือนกูกะอยู่พุ้น นากูกะอยู่พี้ บ่ให้กูกายทางนี้ ให้กูกายทางใด บ่พ้อวัคซีนติบักปอบนี่ คนยังฮ้อนอยู่ อ้าว